เปิดพอร์ตลับหุ้นปู่ Warren บัฟเฟตต์ทำไมหุ้นปู่ส่วนใหญ่แล้วถึงรอดในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจในปกติ หรือเศรษฐกิจไม่ปกติ ตอนนี้ปู่ถือหุ้นตัวอะไรใหม่บ้าง และมีกลุ่ม sector ไหนน่าจะเป็นกลุ่มที่รอดในช่วงความผันผวนในทุกตลาดได้ วันนี้เรามาติดตามกันครับ โอเคนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมนะ เปิดตลาดยังทรงๆอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงระยะกลางถึงตอนปลายของตลาด ไม่ว่าจะเป็น NASDAQ หรือดาวโจนส์ก็ร่วงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แน่นอนว่าผลตอบแทนเนี่ยที่มันลงไปแรงๆก็คือพวกหุ้นเทคอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาพูดคุยกันก่อนครับว่าสถานการณ์นะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากนะครับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงนะครับ ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดลงจาก 71.7 เป็น 64.7 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบมากกว่า 1 ปี ทำให้นักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจภายในประเทศอาจจะเผชิญปัญหากับความชะลอตัวในการใช้จ่าย ข้อ 2 ก็คือความคาดหวังเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ ความคาดหวังตรงนี้นะครับก็เกี่ยวกับเงินเฟ้อที่คาดการณ์ว่าข้างหน้าถ้ามีพวกนโยบายกำแพงภาษีเข้า หรือว่าปัญหาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะกระโดดขึ้นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วข้อที่ 3 นี่คือประเด็นหลักเลยนะครับ ก็คือในส่วนของกำแพงภาษี หรือนโยบายภาษีของทรัมป์นั่นเองนะครับ ซึ่งในบ่ายวันศุกร์นะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้าร่วมพิธีต้อนรับเจ้าหน้าที่ภาษีศุลกากรระดับสูงคนใหม่ และยืนยันแผนที่จะพิจารณาภาษีบริการดิจิทัลในลักษณะคล้ายภาษีศุลกากร อีกทั้งสัญญาว่าจะออกมาตรการตอบโต้ภาษีในไม่ช้า คำกล่าวนี้สรุปสัปดาห์แห่งการขู่ภาษีศุลกากรจากทำเนียบขาว ในขณะที่มีหลักฐานชี้ให้เห็นว่าชาวอเมริกาเริ่มกังวลอัตราภาษีใหม่ที่อาจจะสะท้อนออกมาในราคาสินค้าก็ว่าได้นั่นเองนะครับ สรุปนะครับก็คือว่าคำกล่าวของทรัมป์เนี่ยยืนยันว่าอาจจะมีการตอบโต้ภาษีด้วยแผนที่อาจจะตอบโต้จากประเทศอื่นๆ โอเคคำกล่าวของทรัมป์นะครับผมก็ได้สัญญาจะเรียกเก็บภาษี 25% ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ไมโครชิป แผงวงจร อิเล็กทรอนิกส์ ยาเข้ามาจากต่างประเทศ กำหนดเส้นตายคือ 2 เมษายนนี้หลังจากการตรวจสอบมาตรการตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ทรัมป์เนี่ยยังคงสัญญาว่าจะเรียกเก็บภาษี 25% สำหรับเหล็กอลูมิเนียม โดยจะมีผลบังคับวันที่ 12 มีนาคม สำหรับรถยนต์นะครับก็คือ 25% ในวันที่ 2 เมษายน ตรงนี้ด้วยนะครับ พร้อมกับล้อเล่นว่าการรอเพียงวันเดียวจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับผมนะ ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่นักลงทุนเนี่ยกังวลอยู่แล้วนั่นเอง แล้วคำถามคือนะครับ sector ไหนที่มันดูเหมือนว่าจะปลอดภัยนะครับ เรามาพูดคุยกัน นี่ครับ ถ้ามองในหน้าชาร์ตเนี่ยครับ ผมก็จะเปิดในส่วนของsector ของ NYSE นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า NYSE เนี่ยมันยังมี sector บาง sector ที่ยังเขียวอยู่ได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Consumer Staple นะครับ พวกการอุปโภคที่จำเป็นทุกสถานการณ์ตลาดนะครับผมการอุปโภคที่จำเป็นเนี่ยมันจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว อาจจะแบบว่าอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่ลดลงนะแต่ว่ามันต้องมีการจับจ่ายใช้สอยเพราะเป็นการบริโภคที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายในร้านสะดวกซื้อ การซื้อขายในของใช้ต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าเรามาเจาะลึกใน sector เนี่ยครับก็จะเห็นว่าดัชนีทางขวามือเนี่ยเป็นอะไรครับ ปรับตัว ลุ้น break high เดิมนะครับผมถ้าเปิดดูนะเนี่ยถ้าเรามาซูมเอาดู จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนั่นเองนะครับผมนะ คือตอนนี้นะครับเป็นเลขหนึ่งขาขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่าจะทำเป็นสัญญาณ double top หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ double top ดัชนีใน sector นี้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าในเงินทุนไหลเข้าเนี่ยก็ยังไหลเข้าอยู่นะครับ Consumer Staple NYSE ในส่วนของ Utility นะครับก็เป็นสัญญาณบวกนะครับเป็นสัญญาณกระทิงอยู่ใน Time Frame Week และในสัญญาณ Day ก็ยังเป็นโอกาสอยู่ในกลุ่ม Utility สาธารณูปโภค แล้วก็การบริโภคที่จำเป็น และรวมถึงอะไรครับ telecom เนี่ยอาจจะปรับบวกมาแหละ แต่ว่าเป็นการปรับบวกที่มีความเสี่ยงนะครับ แล้วถ้าไปดูอย่างอื่นนะครับ NYSE Healthcare ก็เริ่มมีโอกาสเข้ามาเพราะเงินทุนไหลเข้าใน Time Frame Day และใน Time Frame Week ก็ยังเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับผมนะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องติดตามก็คือพวก Financial ไม่ดีนะครับ และรวมไปถึงEnergy นะครับก็เริ่มร่อแร่นะครับ Consumer Discrete นะครับไม่จำเป็นเนี่ยก็เริ่มไม่โอเคแล้วเหมือนกันนะครับ Information Tech เนี่ยก็ ลงมาขนาดนี้เลยนะครับ มีเงินทุนไหลออกเติมมาหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ติดตามตรงนี้ได้ แล้วก็รวมถึง Material ด้วยก็มีเงินทุนไหลออกใน Time Frame Day Industry ก็มีเงินทุนไหลออกมาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งแหละที่เราต้องติดตามไม่ว่าจะเป็น Consumer Staple จาก NYSE แล้วก็พวก Healthcare ต่างๆ ในตลาดตรงนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหุ้นปู่ครับอย่างเช่น KO Coke ใช่ไหมครับ หุ้นปู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับตัวที่สวยมากๆนะครับ หลังจากที่มีการรายงานมาไตรมาสที่สวย ในเลข 3 ขาขึ้นในวันที่ 11 เดือน 2 ใช่ไหมครับ หุ้นที่ปู่รักก็คือโค้กนั่นเองนะครับผมนะ ราคาก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ได้ทั้งปันผล ได้ทั้งส่วนต่างราคา เนี่ยครับขึ้นแบบสวยๆเลย แล้วก็มีรายใหญ่เข้าด้วย และราคาตอนนี้ ก็ขึ้นมาจ่อ high เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ยมันลงมา แล้วมันยังเป็นพื้นฐานดี มันก็คือเรียกว่าลดราคานั่นเองนะครับผมคือสัญญาณมันมาตั้งแต่อะไรฮะ เงินทุนไหลเข้า พร้อมทั้ง DE ไหลเข้าแล้วด้วยนะครับผมพร้อมทั้งเลข1ขาขึ้นเลข2ขาขึ้นเนี่ยจะเป็นจังหวะในการเทรดอย่างมากนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนว่าโค้กเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เกิดสัญญาณ bullish divergence ราคาทำ new low แต่ DE ยก low ตามประมาณนี้นะครับ แล้วก็หุ้นตัวใหม่นะครับผมนะที่ปู่เข้าซื้อตั้งแต่ Q4 ปี 2024 ตัวหนึ่งเลยเนี่ย ก็จัดอยู่ในกลุ่ม Consumer Staple เหมือนกันนะครับ ก็คือหุ้น STZ นะครับ หุ้น STZ นะครับ เป็นหุ้นของบริษัท Constellation Brand นะครับ ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 กลุ่มหลักๆนะครับ ได้แก่เบียร์ บริษัทจำหน่ายเบียร์ยอดนิยมนะครับผมนะ เช่น Corona Extra นะครับผมรวมถึงไวน์นะครับ ก็มีการจำหน่ายไวน์ที่มีคุณภาพชั้นนำเลยนะครับ อย่างเช่น Robert หรือว่า The Prisoner Wine Company นะครับผมนะ Kim Crawford เป็นต้นนะครับ หรือว่าเป็นสุรานอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ เช่นวอดก้านะครับเตกิล่าและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ปู่ก็เข้าไปซื้อตั้งแต่ช่วง Q4 ปี 2024 เป็นการถือหุ้นครั้งแรกนั่นเองนะครับ โอเค ถ้ามาดูจากชาร์ตตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าปู่ได้เข้าซื้อตั้งแต่ปี 2024 Q4 ปีท้ายปีที่ผ่านมาเองนะครับ ก็ถือใน current value อยู่ที่ 990 million และหุ้นทั้งหมดก็คือ 5.62 billion นั่นเองตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใน Q4 2024 ที่ผ่านมาก็มี 6 นักลงทุนนะครับ ที่เข้าซื้อพร้อมกับปู่ด้วยนั่นเองนะครับ ผมก็คนที่ถือหุ้นเป็นหลักเลยนะครับในกูรูต่างๆเนี่ยก็จะเป็นปู่ Warren บัฟเฟตอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปก็เจเรมี่นะครับ คุณเคน คุณพอลต่างๆ ก็สามารถติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าใน Q4 เนี่ยเป็นการซื้อที่เยอะที่สุดเลยนั่นเองนะครับ โอเค ถ้ามาดูจากกราฟนะครับใน time frame week นะครับ มันก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่นะ มันยังเป็นความเสี่ยงอยู่ที่เงินทุนยังไหลออกนะครับ แต่ว่าเป็นเงินทุนไหลออกบางลง แทบจะไหลเข้าแล้ว week ต่อไปก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ก็อยู่ในดัชนีในส่วนของ consumer staple และเป็นหุ้นที่โอเค มีแบบสัญญาณกลับตัวใน time frame day เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ แล้วอีกอย่างหนึงก็คือว่าลงครบ 9 แท่งในสัญญาณ pattern ขาลงเนี่ย ครบ 9 แท่งเสร็จแล้วจะมีการ rebound จริงไหม ซึ่ง week ที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ปิด week ไปก็มีการ rebound จริงตาม pattern 49 ตรงนี้เลยนะครับ ลงครบ 9 แท่งใน time frame week ขาลงมีโอกาส rebound ก็ rebound จริง แต่ต้องติดตามนะครับ สัญญาณเงินทุนไหลเข้าเป็นอย่างแน่แท้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าใน time frame week ก็เกิดทำไปโคแนวรับแนวต้านนะครับ แนวต้านอยู่ขอบบน แนวรับอยู่ขอบล่าง ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันให้ดีละกันนะครับ แล้วก็ใน time frame day เนี่ยเราก็พบว่ามีสัญญาณกลับตัวก็คือ bullish divergence ให้เห็น ราคามีการทำ new low แต่ DE ยก low ขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสมากกว่าความเสี่ยงด้วย และประกอบกับว่ามีเงินทุนไหลเข้าด้วยนั่นเอง และราคาปัจจุบันเป็นเลข4ขาขึ้น แต่ราคา STZ เนี่ยจะต้องเผชิญกับแนวต้านอยู่ แนวต้านเนี่ยจะมีอยู่ที่ 1.162 นะครับ และแนวต้านข้างบนก็อยู่ที่ 240 และ 238 ตามลำดับเลย ซึ่งแน่นอนว่าพวกกูรูต่างๆที่ซื้อตั้งแต่ Q4 2024 เนี่ย ก็บางท่านอาจจะติดดอยกันไปแล้วนะครับ รวมถึงปู่นั่นเอง แต่ว่าแน่นอนว่าการที่เข้าซื้อเนี่ยเขาก็ต้องมีการเข้าซื้อที่เขาต้องเชื่อมั่นบริษัทเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงโอกาสเติบโตนะครับผมบริษัทยังมีโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งจะช่วยให้มีการเติบโตได้อย่างดีในอนาคต ซึ่งสอดคล้องกับการลงทุนระยะยาวของบัฟเฟตด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับ และดูจากกราฟเนี่ยราคาก็มีสัญญาณการกลับตัวด้วย แต่เป็นการกลับตัวที่ยังอ่อนแออยู่นะ เพราะว่ายังไม่มีรายใหญ่เข้ามานะครับ และแนวต้านก็ยังอยู่เยอะนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหุ้นหนึ่งแหละที่โอเค ในส่วนของ time frame week มันลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมและมีสัญญาณกลับตัวไหมก็คือต้องรอในส่วนของเงินทุนไหลเข้าให้ดีละกัน โอเค ในส่วนของ balance sheet ต่างๆนะครับในปีงบประมาณ 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการโอเค ในส่วนของ balance ในส่วนของ total asset เนี่ยก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหนี้สินเนี่ยลดลงด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเลย แล้วก็ net income เนี่ยก็เติบโตแบบพุ่งกระฉูดเลยนะครับตั้งแต่ปี 2024 ปิดปีไป total revenue นะครับก็เติบโตแบบนี้เลย รวมถึง cash flow ต่างๆ investing เนี่ย cash flow operating investing ดูดีนะครับผม financing ก็ดูดีนะ แต่ว่าจะดูดีกว่านี้ถ้ามันติดลบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะกับตัวเลขตรงนี้ และแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดของหุ้นปู่ STZ นั่นเองนะครับ และผมไปหาข้อมูลอีกอย่างหนึ่งมานะครับ โอเคนะก็เป็น sector ในตลาดหุ้น NASDAQ นะครับที่มันยังดูดีอยู่นะ ซึ่งใน NASDAQ เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ดูไม่ดีเลยในดัชนีหรือว่าใน sector เนี่ยก็คืออะไรครับ พวก information tech ต่างๆเนอะพวก financial พวกenergy เนี่ยคือดูไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดูดีก็คือ Telecom เริ่มมีการเบรกเส้นกดตรงนี้ได้ และน่าติดตามเงินทุนไหลเข้า หรือจะเป็น healthcare healthcare ในของ NASDAQ ก็เริ่มทำทรงเป็น cup and handle เหมือนกัน ตรงนี้น่าติดตามกันครับ ถ้ามันเบรกผ่านไปได้ healthcare ก็อาจจะมาอีกชุดหนึ่งหรือเปล่า ในช่วงที่ตลาดยังมีความไม่แน่นอน และต้องสำคัญนะครับ ในสัปดาห์หน้ามีการประกาศผลดำเนินงานไตรมาสของ NVIDIA ซึ่งเป็น tech ตัวใหญ่ใน Information Tech เลย ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราจะมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น Utility เนี่ย Utility ก็เป็นโอกาสอยู่เพราะว่าเงินทุนยังไหลเข้าอยู่นะ ก็โอเคเลยเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามได้เนอะในส่วนของ NVIDIA เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับ ถ้าเปิดกราฟมาเนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยก็เป็นเงินทุนไหลออกแล้วนะ เริ่มเป็นความเสี่ยงแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องติดตามกันให้ดีละกัน โอเคนะครับ ถ้ายกตัวอย่างนะครับหุ้นในกลุ่ม Healthcare เนี่ยที่เกิด Cup and Handle ใช่ไหมโอเค มันก็จะมีหุ้นที่เริ่มเป็นโอกาสแล้วอย่างเช่นอะไรบ้าง MGen ใช่ไหมครับผม MGen ก็เป็นกลุ่มใหญ่ตัวหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนว่า โอเค หลังจากที่เขามีการ drop down ลงมาในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเกิดสัญญาณของเงินทุนไหลเข้าใน Time Frame Day ด้วยเป็นเลข3ขาขึ้นด้วย และติดตามในส่วนของแนวต้าน 309 ไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ หรือรวมถึง a s t r a z เซ e c a นะครับที่ทำไว้หลายคลิปแล้ว ก็จะมีแนวต้านตามนี้เลยนะครับเหลือแค่เงินทุนไหลเข้า confirm เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับก็สามารถติดตามได้ แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้ชี้นำในการลงทุนนะครับ อยากให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าในตลาดในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเกิดความผันผวนของผลประกอบการเศรษฐกิจของ NVIDIA อย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันเนอะวันนี้เราก็พูดถึงหุ้นปู่ไปหมดแล้วนะครับ STZ ที่เขามีการเพิ่มรวมถึงหุ้นปู่ต่างๆมากมายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ และถ้าใครอยาก support เรานะครับง่ายๆครับเพียงแค่150 บาท ก็สามารถมาจอยกับพวกเราได้นะครับจะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมาย และจะได้อัปเดตในรับแนวต้านทันนะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของการเข้ากลุ่มเวลคับการใช้งานโปรแกรม AI Teacher Highlighter ที่มีสัญญาณซื้อขายแบบโอเคเลยนะครับผมนะก็สามารถติดตามได้ในช่วงตลาดที่มีความผันผวนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ